สวัสดีทุกคนเลย ตอนนี้คุณครูก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ก็วาร์ปมาที่ญี่ปุ่นแล้วนะ ก็เดี๋ยวบินต่อกลับกลับกรุงเทพแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรนะ สิทธิพิเศษเลยนะเนี่ย โอ้โห อยู่ๆคุณครูก็ได้คิว อาบน้ำนะ ที่จริงๆแล้วอะยังไม่ถึงคิวคุณครูหรอกลูก ตลกมากเลยอะซอสจัดให้มากเลยนี่แหละ สิทธิพิเศษ สมน้ำหน้าที่จูนนะ สมน้ำหน้าที่จูนนะไหมสิทธิพิเศษของคนจูนซอสก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่ก็มีสอนอัปเกรดในคลาสได้ทุกอย่างดังใจนึกด้วยนะ วี ไอ พี วี อาร์ วี ไอ พี ภาคสองนะก็นี่แหละ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเที่ยวไหนหรือรับประสบการณ์ได้ก็ตามเนาะถ้าคุณไม่จูนเนี่ยคือจบเห็นไหมต่อให้เที่ยวไหนก็ไม่ฟิน อ้าวเดี๋ยวจะให้ดูเล้า เล้าที่นี่นะ เดี๋ยวคุณครูต้องไปแล้ว ไป Oops โอเค เดี๋ยวดูฝั่งนู้นแล้วกัน เอ้ยดูตรงนี้ก็ได้ ดูฝั่งนี้ก็ได้เนาะ เจอ ของกินน่ะนอน ไปแล้วไปแล้ว เราก็เดินมา เอ้าไปแล้วไปแล้ว คนเยอะปะล่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคุณครู <laughs> ลัดคิวเฉยอะดูงงไปเลยอะซอสจัดให้ปะล่ะ เออทำไม สิทธิพิเศษของคนจูน เป็นความ dark จะให้ดูสักนิดหนึ่ง นี่ ของกิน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  ของกินของกินของกิน ของกินของกินของกิน ดูแบบไวๆเลยนะลูกนะ ว่าไปแล้วไปแล้ว <sighs> อย่างน้อยก็คือมีเวลาได้อาบน้ำนะโอ้ยฟิน อาบได้ไงก่อนงง งงไปเลย The gate gate is one hundred seven B.
one oh seven B?
Yeah.
Oh,
It's far?
it's not too far. It's gonna be like five minutes.
Five minutes, okay. Down and okay, thank you so much. Ooh. สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะมามาเที่ยวมาเที่ยว ฮัลโหล ฮัลโหลอ้าวเดี๋ยววันนี้ก็ฝากด้วยดักแล้วก็นั่นแหละเนาะสิทธิพิเศษของคนจูนด้วยดีด้วยเดี๋ยวนั่งอีกหกชั่วโมงกลับบ้านนะจริงๆน่าจะแวะเที่ยวญี่ปุ่นก่อนเนาะ เออรีบไปไหนเนี่ยงงมากแล้วมันไม่มี flight ไงดู รักรักรักทุกคนไปเดี๋ยว